ถนนเชียงใหม่-ลำพูน ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข หนึ่งร้อยหก เป็นเส้นทางคมนาคมทางบกที่เชื่อมระหว่างจังหวัดเชียงใหม่ กับจังหวัดลำพูนผ่านทางอำเภอสารภีโดยถนนเส้นนี้มีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์คือ มีต้นขี้เหล็กและต้นยางนากว่าพันต้นอายุกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีสูงตระหง่านเป็นแนวยาวตลอดเส้นทาง จนเรียกกันว่า ถนนสายต้นยาง หรือ ถนนต้นยาง ถนนสายเชียงใหม่-ลำพูนถูกใช้เป็นเส้นทางสัญจรเรื่อยมา จนกระทั่งเริ่มมีการพัฒนาปรับปรุง ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง เมื่อพระยาศรีสหเทพ เส็งวิรยศิริ ราชปลัดทูลฉลองกระทรวงมหาดไทยเป็นข้าหลวงพิเศษขึ้นมาจัดระเบียบราชการในมณฑลตะวันตกเฉียงเหนือ ได้ริเริ่มปลูกต้นยางนาริมถนนสายนี้ ตลอดสองข้างทางตั้งแต่เชิงสะพานนวรัฐ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ไปจนจรดเขตจังหวัดลำพูน ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ราชการได้นำต้นยางนามาให้ราษฎรช่วยกันปลูกเพิ่มเพื่อความร่มรื่น สวยงามตลอดสองข้างทางในเขตจังหวัดเชียงใหม่ และปลูกต้นขี้เหล็กในเขตจังหวัดลำพูน จนกลายเป็นเอกลักษณ์ของถนนสายนี้จวบจนถึงปัจจุบัน ต้นยางนาและต้นขี้เหล็กที่ปลูกริมถนนสายเชียงใหม่-ลำพูน มีอายุกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีสูงตระหง่านเป็นแนวยาวตลอดเส้นทางระยะทางประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร ในช่วงเช้าตรู่ถนนสายนี้จะถูกปกคลุมไปด้วยหมอกสีขาว บรรยากาศร่มรื่นเย็นสบายสร้างความประทับใจให้กับผู้ที่สัญจรผ่านไปมา นอกจากเป็นเส้นทางสัญจรหลักของคนสองจังหวัดแล้ว ถนนสายเชียงใหม่-ลำพูนยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวอีกด้วย ในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์จะมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากเดินทางมาพักผ่อนหย่อนใจ ถ่ายรูปชมบรรยากาศริมถนนสายนี้ ถนนสายเชียงใหม่-ลำพูนเป็นอีกหนึ่งเส้นทางสายประวัติศาสตร์ที่มีความสำคัญต่อจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดลำพูน เป็นเส้นทางที่เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างสองจังหวัดมาอย่างยาวนาน และยังเป็นเส้นทางท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวอีกด้วย